เป็นยังไงบ้างคะ อีกไม่กี่วินาทีหม่อมแม่แก้วจะปรากฏตัวแล้วค่ะ
เอ่อ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะออกไปแสดงแล้ว เพราะว่าแบงค์เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนที่อยู่ในฮอลล์ตอนนี้เนี่ย ตื่นเต้นมากกว่าแบงค์แน่นอนครับ
น้องแบงค์กระแสตั้งแต่เริ่มเปิดจองบัตร โอ้โห กระแสแรงมาโดยตลอดเลย
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับที่กำลังใจแฟนคลับทุกคนอยากยังอยากชมการแสดงของพวกเราศรรามน้ำเพชรนะครับ
ค่ะ อืม
และทุกคนก็ยังตื่นเต้นและก็ยังสนับสนุนทีมงานศรรามน้ำเพชรอยู่ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
วันนี้เตรียมความพิเศษอะไรให้แฟนๆได้ติดตามดูกันบ้างคะ
แน่นอนครับ ความพิเศษของวันนี้นะครับโหมีมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะทุกคนก็รอหม่อมแม่แก้ว comeback นะฮะรวมไปถึงดำดงนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ก็คือพี่เต๋าอโนทัยนะครับที่จะมาแสดงวันนี้
อ่า ค่ะ
และเนื้อเรื่องวันนี้ที่เรานำมาแสดงเนี่ยนำทั้งสองเรื่องมาผูกเป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เรา มันเป็นภาคพิสดารนะครับ ต้องบอกพิสดารแล้วกัน ถ้าบอกพิศวงเนี่ยจะดูน่ากลัวเกิน <laughs> ก็เป็นภาคพิสดารครับที่เราตั้งใจ เพราะว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยมันมีความสนุกอยู่แล้วแต่พอเรานำสองเรื่องมารวมกันนะครับ
ค่ะ
มันก็จะสนุกแบบคูณสองขึ้นไปอีกครับ
ค่ะพี่แบงค์กดดันไหมแบบเออได้มาเล่นหม่อมแม่แก้วเป็นดำดงคนใหม่อะไรเงี้ยเรามีความกดดันความเครียดไหมคะ
เออ ไม่กดดันเลยครับแม้จะบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรมากดดันเลย เพราะว่าเราอะตั้งใจอยากจะทำผลงานออกมาให้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนาดแบบซ้อมเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบยังขำกันเองเลย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ามันมีแต่ความสนุก และก็เห็นความตั้งใจของทุกๆคนที่ตอนซ้อมอะครับ
เมื่อกี้นี้แม่ดวงแก้วกับป้าแตบอกว่าที่ได้แบงค์กับเต๋ามาคู่กันด้วยความที่แบบอ่ะเป็นผู้ชายทั้งคู่ก็จะอยู่กันได้สนุกมากกว่านี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าพี่เต๋าอะครับเขาก็เป็นดาวตลกเนอะเขาก็จะมี character แบบว่าเฉพาะตัวเลยนะครับ แล้ววันนี้มาแสดงเป็นดำดงเราก็จะได้เห็นดำดงในความเป็นพี่เต๋านะฮะส่วนหม่อมแม่แก้วเนี่ยก็แบงก์ก็แสดงแบบนี้อยู่แล้ว ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าความเป็นหม่อมแม่แก้วเนี่ยมันทำถึงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราได้มาแสดงด้วยกันนะแบงก์ก็คิดว่า
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวแบงค์เองอ่ะจะเจออะไรบ้าง เพราะว่าพี่เต๋าก็เพิ่งแสดงเป็นดำดงครั้งแรกใช่ก็
อืม ค่ะ เรียกว่าด้นสดบนเวทีกันด้วย
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีการหยุมกันเยอะมาก
<laughs> ใช่
หยุมหัวกันเยอะมากจริงไหมคะ
เราก็จะหยุ่มกันด้วย เขาเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ
ใช้เป็นคำพูด
อ่า
อ่าแต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้จริงๆครับ ต้องรอชมเลยครับ
ตอนนี้แฟนคลับก็แบ่งเป็นสองทีมเหมือนกัน
<laughs> จริงเหรอ
มีทีมดำดงเต๋าด้วย แล้วก็ทีมหม่อมแม่แก้วด้วย
ใช่ ก็ตามคอนเซปต์แหละครับหม่อมแม่แก้วปะทะดำดง
ค่ะ อื
ทีนี้คำว่าปะทะในที่นี้น่ะ เราไม่ได้หมายความว่าเราจะมา มาตบมาตีกัน แต่ว่าเราเอาความฮาของหม่อมแม่แก้ว และความ ความฮาของดำดงเนี่ยมาปะทะกัน
ค่ะ
ใช่ครับ <chuckles>
อ่า ถ้าเจ้าภาพ request สาปซ่อนรัก
สาปซ่อนรัก
ในเวอร์ชั่นนี้หรือเวอร์ชั่นก่อนนี้เอากลับมาเล่นไหมคะ
ครับ ก็ตอนนี้ครับ แบงค์บอกไปแล้วครับว่าหลังจากที่เปิดตัวครับเราจะขอเปิดตัวดำดงวันนี้เป็นงานแรกครับ
ค่ะ
และหลังจากนี้ไปก็คือตามเจ้าภาพ request ได้เลยครับ
อ๋อ
ก็คือยินดีรับเล่นถ้ามีเจ้าภาพติดต่อมา
ใช่ ก็สาปซ่อนรัก comeback ครับ
ค่ะต้อนรับ comeback
ครับผม
แต่ถ้าสมมติว่ามีเจ้าภาพติดต่อมาอยากให้หม่อมแม่แก้วปะทะดำดงอะไรเงี้ย
เอ่อ อันนี้ยัง เราน่าจะยังแสดงไม่ได้ครับ เพราะว่าความพิเศษของงานมหกรรม
ค่ะ
ก็คืองานมหกรรมครับแต่ว่าเราอาจจะรอแบบสักปีหนึ่งไปแล้ว
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะขอปรึกษากับคุณแม่คุณป้าครับ ว่าเราจะเอาเรื่องนี้มาแสดงดีไหม เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ และใช้ตัวนักแสดงค่อนข้างเยอะด้วย ครับ
อย่างการที่เต๋ามารับบทดำดงอาจจะแบบมีความตื่นเต้นกดดันเลยอย่างเงี้ยแบงค์มีให้คำแนะนำอะไรยังไงบ้างไหมคะ
โอ๊ย พี่เต๋า ถ้าที่แบงค์ดูนะ เขาไม่ได้มีความกดดันอะไรเลยครับ เพราะว่าเขาเป็นคนตลกอยู่แล้วอะ ใช่ เขาก็แบงค์รู้แล้วแหละว่าพอพี่เต๋าได้รับโจทย์เนี่ย เขาต้องคิดไว้แล้วว่า เฮ้ย จะออกมาแบบไหนอะไรยังไงบ้าง เชื่อเถอะครับว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ขออนุญาตเชิญดำดงมาปะทะหม่อมแม่แก้วเลยนะคะ
อามา
อ
อ่
อา
า
าน้องเต๋าเป็นยังไงบ้างกับดำดงในเวอร์ชั่นนี้ค่ะ
ก็พยายามทำตัวให้ปกติครับ ขอให้ปกติมากที่สุดครับ
<laughs>
จะไม่ยอมตื่นเต้น
<chuckles> พูดอย่างงี้แสดงว่าตื่นเต้นนะเนี่ย
ไม่อยาก อ่า
เออ
ตื่นเต้นอยู่
เป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
<chuckles> รู้สึกยังไง?
มัน กล้องเยอะครับ
กล้องเยอะ <chuckles> ไม่ใช่ตรงนี้ หมายถึงว่าเดี๋ยวต้องไปเล่นเป็นดำดงอะ รู้สึกยังไงบ้าง?
อ่า
อ๋อ ก็ ก็เล่นตามที่เราเป็นน่ะครับไม่
อา
พยายามไม่เป็นคนอื่น
อา
มากเกิน
เล่นได้เป็น
หลายๆคนคาดหวังกับเรื่องของลุคเรื่องสไตลิสต์เรื่องของชุดเรามีการออกแบบชุดยังไงบ้างคะ
ก็ทางหัวหน้าเขาออกแบบมา
ใช่
ค่ะ
ก็ทางพี่น้ำเพชรเขาก็แบบ อ่า ออกแบบชุดให้ว่า เฮ้ย จะเป็นแบบไหนดี อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาที่แบบออกมาเป็นภาพจำใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกแรกความรู้สึกแรกที่พี่เต๋าได้รู้ว่าตัวเองได้เล่นเป็นดำดงความรู้สึกแรกเลยเป็นไงบ้าง
เห็นบอกว่า
ก็ มันไม่ค่อยประหลาดใจเท่าไร
<chuckles>
มัน ผม ผม อย่างที่บอกครับ ผมพยายามปกติให้มากที่สุดอะ
ค่ะ
คือเขาให้เราทำอะไรเราก็ทำ
อา
ค่ะ
ตาม ตาม ตามหน้าที่ครับ ทำตามหน้าที่ของเราไป
ก็คือ ป
อยู่ที่เขาไว้วางใจเราแล้ว เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา จะดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่ง
อา
ครับผม เราก็จะดีไม่ดีอยู่ที่คนคาดหวัง
อา
ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง
อ่า
แล้วต้องมีไปฝึกซ้อมเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เมื่อวานผมซ้อมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย <laughs> วันนี้ก็ยังไม่รู้จะเจออะไร
เห็นบอกว่ามีมุกแบบว่ารอศาสตร์กันด้วยแบบให้แฟนๆได้แบบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มี
เอออืมก็พอมีครับพอ
ก็พอ พอมีบ้างครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้นัดกัน เพราะว่าแบงค์กับพี่เต๋าจะชอบไปแบบ
คือบุกมันมุกสดเลย
อามุกสดเลย
ใช่ถ้าเกิดมันมันถ้าเกิดไม่ได้นัดอะพอเล่นแล้วมันธรรมชาติอะ
ใช่
ค่ะ
มันจะได้แบบธรรมชาติด้วย ให้ได้เห็นความน่ารักแบบธรรมชาติ ถ้าเราเตี๊ยมเกินไป อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราจะไปกังวล
อือฮึ
กับสิ่งที่เราแบบล็อกเอาไว้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มีแบบเอาเรื่องกระทรวงกระแสอะไรมาเล่นแซวเลยด้วยไหม
อ๋อ เรื่อง <unintelligible> น่าจะไม่ครับวันนี้
อืม
เพราะว่าความฮาวันนี้ที่เราเตรียมไว้เนี่ย มันก็โอ้โฮ
หามาก
ฮา แน่นอน
น้องเต๋ารู้สึกไงบ้างตอนนี้กลายเป็นลิเกฮอตอีกคนของคณะไปแล้วอะค่ะ
สนุกแน่นอน
ก็อย่างที่บอกครับ พยายามทำให้มันปกติเหมือนที่เราเคยเป็นนะครับใช่พยายามดูตัวเองอยู่
อ่า พี่เต๋าพูดคำว่าปกติคำที่เท่าไรแล้วเจ้าคะ <laughs> ทุกคนจำได้ไหม ได้นับไหม ไม่ก็คือ
ตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้นตอนนี้ไงเรา
อา ตื่นเต้น
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่เรายังไม่รู้ตัวเองว่ามันประมาณไหน
เออ
อาเขาเรียกว่ารู้สติตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมี เอฟ ซี เพิ่ม แล้วก็ตอนเนี้ยฮอตมาก
ใช่
ๆ แต่ว่าทุก ๆ อย่างก็คือทำให้เหมือนเดิม หมายถึงว่าตัวพี่เต๋าเอง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเราจะได้แบบทำงานต่อไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่แบบว่าพยายามไม่ตกใจกับ
อืม
สิ่งที่เข้ามา อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆตอนนี้
อะไรนะ
โนเขาดังหรือหญิงหรือเปล่า
ว้าย ตายแล้วอย่ามาถามแบบนี้กับหม่อมแม่นะ
คุณจันทร์
คุณจันทร์ <chuckles>
คุณจันทร์
ก็บอกเขาไปว่าตอนนี้เพิ่งเริ่ม ยังแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังเป็นที่รู้จัก อา กำลังเป็นที่รู้จักเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่พี่เต๋าบอกแหละครับว่า เราต้องทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมเราก็ยังคงเป็นพี่เต๋าเหมือนเดิม
ใช่ครับ ก็เราเป็นเรานี่แหละเราไม่ได้ไปเป็นคนอื่น
อาใช่ ใช่ ยิ่งดังก็ยิ่งดีครับ ก็ยิ่งมีงานแหละ
อืม
ยิ่งมีงาน
ค่ะ
เขาเริ่มงงๆหรือยังเพราะเขานอนน้อย
อะไรนะ
คุณจันทร์
ไม่ใช่
เอาจริงๆตอน
เขาไม่ได้เขียน ไม่ได้เขียนว่าคุณจันทร์นะ
ผมเรียกเขาว่าคุณจันทร์ผมให้เกียรติเขา
<laughs>
เอาจริงๆพี่เต๋าตอนนี้กดดันไหมคือตอนถึงตอนนี้อ่ะ
ไม่เลยครับไม่เลยไม่ไม่กดดันอะไรเลย
ไม่มีความกดดันไม่มีแบบกังวลอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อืมกังวลกังวลที่กังวลกลัวว่าคนจะคาดหวังเอาไว้สูง
อืม
ใช่ครับแต่ว่าเราพยายามไม่มากแล้วก็ไม่น้อยอะครับใช่พยายามทำของเราให้ให้มันไม่ไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยไปเลย
ตอนหลังจากนี้ถ้ากระแสดีดำดงกลายเป็น character ของเต๋าไปแล้ว แล้วโมลากับแป๊ดล่ะคะ
<laughs>
โมลากับแป๊ดมันก็จะเป็นตัวผมเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ก็จะ
ใช่ดำดงมันก็จะเป็นตัวผมเหมือนเดิม
ค่ะ
อา
ใช่เพราะว่ามันเป็นแค่
การแสด
ตัวตัวตัวละครนะครับแต่ว่าเรานำเสนอในในในรูปแบบที่เป็นเรา
ตัวละครตัวหนึ่ง คือทั้งโมราทั้งแป๊ดเนี่ยครับ ก็จะเป็นคนละเรื่องเลยครับ ทั้งดำดงน่าจะเป็น สาม เรื่อง ทีนี้ก็อยู่ที่ทางเจ้าภาพแล้วครับว่า
ค่ะ
ทางเจ้าภาพเนี่ยจะขอให้เราแสดงเรื่องไหน
มีทางเลือกเพิ่มเยอะขึ้น
ใช่ มีทางเลือกเพิ่มเยอะขึ้นครับ
อ๋อ
ก็นี่เลยทั้งโมรา แป๊ด three in one ครับ
ค่ะ อ่ะ สุดท้ายนะฮะ อยากให้ฝากในส่วนของหม่อมแม่แก้วแล้วก็ปะทะดำดงหน่อยค่ะ
ครับ วันนี้นะครับแบงค์ขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะครับ รวมไปถึงแฟนคลับทุกคนด้วยที่เดินทางมาชมการแสดงของเราวันนี้ทั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คนในฮอลล์นะครับ ที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ความตั้งใจนะครับของแบงค์ก็คือหม่อมแม่แก้วปะทะดำดงเนี่ยมันเป็นความฮาแบบขำปอดโยกไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้มาเจอกับดำดงนั่นก็คือพี่เต๋าเราจะแสดงวันนี้เป็นวันแรกนะครับในบทของดำดงนะครับ
ครับ
ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยจะสนุกสนานสักแค่ไหนนะครับ ก็ให้ทุกคนติดตามชมกัน แต่วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ตั้งใจเดินทางมารับชม รวมถึงแฟนคลับที่ชมในกลุ่มปิดนะครับ
อ่า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าท่านนะครับ ที่รอชมในกลุ่มปิดนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราศรรามน้ำเพชรนะครับ พวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนรักพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
โอเค insert นิดนึง
ขอบคุณค่ะ